Two, one, two, three, four.
The minutes always killing on the million on the minute, the minutes always killing.
คันปากอ่ะคันปากอ่ะนะโจรเนี่ยตื่นแต่เช้ามาเมื่อคืนนอนคิดเลย จะขายคันนี้ยังไงดีวะ เพราะว่ามันดีไปหมด ดีไปหมดทุกอย่างแล้วที่บอกว่าดีไปหมดเพราะอะไร ทั้งสวย ทั้งไมล์น้อย มันคันปากอยากจะพูดว่าไมล์คันนี้แค่ร้อยโลเองจ้า มาดู Harley Davidson Sportster สี่สิบแปด เข้าใหม่พร้อมของแต่งให้แล้วนะจ๊ะน้องๆ ไม่มีเพื่อนๆนะวันนี้น้องๆไปก่อน แต่งกอง Screaming Angel ท่อ Wear and High Short Shot เหมือนคันนี้จะมีการขโมยให้ด้วยนะเพื่อนๆแล้วสีเทา รถสวยมากเพื่อนๆ ปี สองพันสิบเก้า มาดูหูสีเทาแลมโบเป็นไง รถใหม่เก็บไมล์ร้อยโล คุ้มคุ้มบอกเลยคันนี้โหด เพียงราคาแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับน้องๆ ใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือว่าทักมาได้ที่เพจแซควัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียว